วันนี้ผมมาแบ่งปันเรื่อง AI การใช้ AI นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการหา Referral Partner แล้วก็ Visitor นะครับ AI Draft Human Craft เสมอนะครับ มีคำกล่าวไว้ว่านะครับ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จใน BNI แบบทำน้อยได้มากนะครับ การโฟกัสที่ Referral Partner เนี่ยทำให้ได้ออเดอร์จำนวนมากและไหลมาเทมาเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทาง Chapter เราก็ได้มีการใช้ AI ทำ Custom GPT สำหรับใช้ train ใน Chapter ของเรานะครับ มาช่วยงานต่างๆนะครับ วันนี้จะเป็นตัวอย่าง use case การใช้นะครับ เรามีโจทย์อยู่ว่าเราทดลองเอาข้อมูลของสมาชิก Power Team Supermarket นะครับทำทางด้านการตลาดนะครับ โดยผม prompt ถามมันไปว่าช่วยหาหน่อยว่า จากข้อมูลสมาชิก BNI Miracle พร้อมคำแนะนำอาชีพที่ควรเติมเข้ามานะครับ แล้ว solution ใหม่ๆ ที่สามารถสร้างความแตกต่าง และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในตลาดปัจจุบันได้ สิ่งที่ AI ทำการวิเคราะห์ออกมาก็คือมันได้ทำการ analyze feature ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าทีมซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีจุดแข็งในด้านของแบรนด์ Experience แล้วก็ media นะครับ ซึ่งเหมาะกับธุรกิจที่ต้องการทำการตลาดสร้างภาพลักษณ์หรือปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัลนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็เลยได้แนะนำอาชีพที่ควรจะเข้ามาเติมเต็ม Power Team ของ Supermarket นะครับดังนี้นะครับ Digital Marketing ซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับก็ตรงนะครับผม E-commerce นะครับมีเข้ามาแล้วนะครับ UX UI นะครับ PR นะครับ Retail Innovation นะครับ Customer Experience นี่จะเป็นอาชีพที่จะเข้ามาเติมเต็ม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยบางครั้งเราคิดเองเราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ การที่เราใช้ AI เข้ามาช่วยเนี่ยมันจะวิเคราะห์ในจุดนี้ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ยังให้มันนำเสนอ solution อีกว่าถ้าเกิดเรามี Power Team แล้วมีผู้เข้ามาร่วมในลักษณะแบบนี้เราสามารถ bundle ในการแพ็คเป็น solution อะไรได้อีกบ้าง มันนำเสนอมาทั้งหมด 4 solution เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างมา2 solution ที่เด่นนะครับ ก็คือทำเป็น solution ที่เป็น SME Digital Makeover นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถมารวมตัวกันทำ solution ที่เป็นโลโก้ branding เว็บไซต์ Line OA Social Content Plan Ad นะครับ แล้วก็ Tracking Dashboard อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือทำแพ็กเกจที่เปิดร้านค้านะครับ ให้สามารถเปิดได้ภายใน 30 วันนะครับ สามารถเปลี่ยนร้านจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ได้เลย หรือแพ็กเกจเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับ เป็นการ bundle รวมกันของ Power Team นะครับ นี่คือสิ่งที่ AI ทำได้นะครับ เราจะหาอาชีพมาเติม Power Team อื่นๆ ก็ใช้เจ้า AI ช่วยในเรื่องนี้ต่อด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยพอเราได้ solution ที่แพ็กกันอย่างนี้ เราสามารถไปต่อยอดกลยุทธ์ได้คือทั้ง Power Team เราสามารถจัด showcase ร่วมกันนะครับ เพื่อสร้าง lead สร้างโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจ หรือว่าทำ live workshop ได้นะครับ นอกจากนี้ในระบบ Referral ของพวกเรานะครับยังมีการ tracking stat ด้วยนะครับแคมเปญที่เราจัดขึ้นเนี่ยมันได้ referral เป็นจำนวนมากเท่าไหร่ ผลตอบรับเป็นยังไงนะครับ อย่างเป็นระบบนะครับ นี่คือไอเดียในการใช้นะครับ เพื่อต่อยอดการหา referral partner แล้วก็ visitor นะครับ จะสรุปได้ว่านอกจากได้ solution เมื่อสักครู่แล้วนะครับ ไอเดียในการหา visitor เนี่ยเรายังสามารถอัปโหลด 150 รายชื่อเข้าไปให้มันช่วยทำการ matching เข้ามาได้ด้วยนะครับ เพื่อนที่เรารู้จักเนี่ยมีใครน่าจะเป็น visitor แล้วก็เป็น referral partner ให้เราได้นะครับนี้เป็นลิงก์ของ SAM One ที่เราได้ train ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าได้จาก Linktree เลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ